น่าติดนิดเดียวครับไม่อยู่ป่ะเนี่ย ตัวเล็ก ดูมันใหญ่เลย มันใหญ่แล้ว ตัวเล็กนิดเดียวครึ่ง ติดสองเล่มเลยเด้อ สองเล่ม ปากบน เล็กมากดูกัดเหมือนใหญ่เลย มาครับแต้มแรกของเช้านี้ครับสายครับตอนนี้เก้าโมงแล้ว ปล่อยไปครับตอนนี้ครับ ติดสองเล่ม ติดสองเล่มเลย <laughs> ไป ไปแล้ว